ในค่ำคืนที่ตลาดพลุกพล่านกลางกรุงเทพผู้คนเดินกันขวักไขว่เสียงหัวเราะเสียงต่อรองราคาดังก้องไปทั่วแต่ในมุมมืดเล็กๆริมถนนมีร่างเด็กชายตัวเล็กๆยืนก้มหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความหิวโหยและความสิ้นหวังเสื้อผ้าที่ขาดรุ่งริ่งแทบปกปิดร่างกายไม่ได้มือเล็กๆยกขึ้นไหว้ขอเศษเงินจากผู้คนที่ผ่านไปมา แต่ส่วนใหญ่กลับเดินผ่านราวกับเขาเป็นเพียงอากาศ หญิงสาวคนหนึ่งชื่อมินตราหยุดชะงักสายตาของเธอจับจ้องไปยังเด็กชายคนนั้นความรู้สึกแปลกประหลาดตีตื้นขึ้นมาในอกเหมือนหัวใจถูกดึงดูดด้วยพลังบางอย่างเธอไม่อาจอธิบายได้แต่สายตาที่เด็กชายมองขึ้นมาทำให้เธอเหมือนย้อนเวลากลับไปยังความทรงจำในวัยเด็กความทรงจำที่เธอพยายามเก็บซ่อนไว้ตลอดมา มินตราเดินเข้าไปซื้อข้าวกล่องร้อนๆแล้วส่งให้เด็กชายพร้อมรอยยิ้มเด็กชายรับด้วยความลังเลดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแต่ในวินาทีนั้นเองมินตรากลับเห็นบางสิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ รอยแผลจางๆบนหน้าผากของเด็กชายรอยแผลที่คุ้นแต่อย่างประหลาดรอยแผลเดียวกับที่เธอจำได้ว่ามีอยู่บนหน้าผากของน้องชายที่หายไปตั้งแต่ยังเล็ก และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลับความบังเอิญและความจริงที่จะเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาล ตลาดยังคงคึกคักแต่สำหรับมินตราเสียงรอบตัวกลับค่อยๆเลือนหายไปเธอรับรู้เพียงความจริงตรงหน้าเด็กชายผอมโซที่กำลังนั่งกินข้าวกล่องด้วยความหิวโหยมือเล็กๆตักข้าวเข้าปากอย่างเร่งรีบเหมือนกลัวว่ามันจะหายไป กินช้าๆก็ได้ลูกไม่มีใครแย่งหรอกมินตรากล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเด็กชายเงยหน้าขึ้นชั่วครู่แววตาเต็มไปด้วยความระแวงปนขอบคุณราวกับไม่คุ้นเคยกับน้ำใจจากใคร มินตรามองเห็นเสื้อผ้าที่เปื้อนฝุ่นและขาดรุ่งริ่งรองเท้าเก่าๆที่แทบไม่เหลือสภาพและมือที่เต็มไปด้วยรอยแผลถลอกเธอรู้สึกปวดร้าวในใจความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาเด็กคนนี้ผ่านอะไรมาบ้างนะถึงต้องใช้ชีวิตบนถนนแบบนี้ หนูชื่ออะไรจ๊ะ เธอถามเบาๆเด็กชายวางช้อนลงครู่หนึ่งก่อนตอบเสียงสั่นผมชื่อนนท์ครับ เพียงได้ยินชื่อหัวใจของมินตราเต้นแรงความทรงจำที่ถูกปิดตายมานานก็ผุดขึ้นมาภาพในวัยเด็กเสียงหัวเราะของน้องชายตัวเล็กที่ชื่อนนท์ผู้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อหลายปีก่อนนนท์มินตราพึมพำเบาๆราวกับไม่เชื่อหูตัวเอง เธอจ้องมองรอยแผลบนหน้าผากของเด็กชายอีกครั้งความคล้ายคลึงนั้นชัดเจนเกินไปรอยแผลเดียวกับที่น้องชายของเธอเคยมีหลังจากอุบัติเหตุเมื่อครั้งยังเล็ก หัวใจมินตราสั่นไหวเธอไม่กล้าถามตรงๆความกลัวผสมปนกับความหวังถ้าใช่จริงๆล่ะถ้าเด็กคนนี้คือน้องชายที่เราตามหามาตลอด เราจะทำยังไง บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความสับสนเธอเห็นเด็กชายยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาเงียบๆขณะกินต่อมันเป็นภาพที่แทงใจเธออย่างแรงหนูอยู่ที่นี่มานานแล้วเหรอ เธอถามต่อเด็กชายพยักหน้าช้าๆก่อนตอบว่าตั้งแต่จำความได้ครับผมไม่เคยมีบ้านจริงๆไม่เคยมีใครรออยู่ที่ไหนเลย คำพูดนั้นบีบหัวใจมินตราน้ำตาเอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวความสงสัยความหวังและความเจ็บปวดปะปนกันเธอรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญธรรมดาแต่เป็นการนัดพบของโชคชะตาที่อาจนำพาเธอไปสู่ความจริงที่เธอรอคอยมาตลอดชีวิต มินตรานั่งเฝ้ามองเด็กชายตัวเล็กตรงหน้าขณะที่เขากินข้าวกล่องจนเกลี้ยงทุกการเคลื่อนไหวของเด็กชายเต็มไปด้วยความคุ้นเคยจนเธอรู้สึกเหมือนหัวใจจะระเบิดออกมารอยยิ้มเล็กๆที่เขาส่งออกมาแม้จะเต็มไปด้วยความเหนียมอายเสียงหัวเราะเบาๆที่ดังขึ้นเมื่อเธอเล่าเรื่องตลกสั้นๆทั้งหมดนั้นเหมือนเธอเคยสัมผัสมาก่อนในวัยเด็ก เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองนี่เรากำลังคิดมากไปเองหรือเปล่าทำไมถึงรู้สึกว่าทุกท่าทางของเขามันคุ้นตาเหลือเกิน เด็กชายคนนั้นที่บอกว่าตัวเองชื่อนนท์มีรอยช้ำที่หัวเข่าเหมือนเคยล้มลุกคลุกคลานมามากเขาถือช้อนในมือข้างซ้ายทั้งที่เด็กทั่วไปมักใช้มือขวาและนั่นยิ่งทำให้มินตราสะดุดเพราะน้องชายที่เธอเคยมีก็มักใช้มือซ้ายเช่นกัน หนูกินอิ่มไหมมินตราถามอย่างอ่อนโยนเด็กชายยิ้มแล้วพยักหน้าก่อนตอบเสียงเบาขอบคุณครับพี่ใจดีกับผมมากเลยเสียงนั้นสั่นเครือแต่ก็อบอุ่นในแบบที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเธอพยายามชวนคุยเพื่อค้นหาความจริงแล้วหนูอยู่ที่นี่กับใครมีเพื่อนบ้างไหมเด็กชายก้มหน้าลงก่อนส่ายหัวเบาๆไม่มีครับผมอยู่คนเดียวมาตลอดบางทีมีพี่ๆเด็กข้างถนนด้วยกันแต่ก็แยกย้ายกันไปคนละทางผมไม่เคยมีครอบครัวเลย คำว่าไม่เคยมีครอบครัวทำให้มินตรารู้สึกเหมือนถูกมีดกรีดใจเพราะความทรงจำในวัยเด็กยังคงชัดเจนวันที่ครอบครัวของเธอเคยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาวันที่เธอเคยมีน้องชายที่วิ่งตามต้อยๆเรียกชื่อเธอซ้ำๆด้วยเสียงสดใสแล้ววันหนึ่งเขาก็หายไป น้ำเสียงและแววตาของเด็กชายค่อยๆตอกย้ำความรู้สึกในใจของเธอว่านี่อาจไม่ใช่ความบังเอิญความคุ้นเคยที่ไหลเข้ามาไม่หยุดยั้งทำให้เธอไม่สามารถมองเขาเป็นเพียงเด็กแปลกหน้าได้อีกต่อไป เธอตัดสินใจลองถามคำถามที่เสี่ยงหนูจำอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเก่าๆได้บ้างไหมอย่างเช่นชื่อพ่อแม่หรือบ้านเก่าที่เคยอยู่เด็กชายชะงักมือเล็กๆหยุดไว้ไปชั่วครู่ก่อนจะตอบเบาๆว่าผมจำได้แค่ตอนเล็กๆเคยมีพี่สาวคนหนึ่งครับเธอใจดีมากชอบเล่นกับผมตลอดเวลาแต่ผมไม่เคยเจอเธออีกเลยไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน หัวใจมินตราแทบหลุดออกจากอกน้ำตาคลอขึ้นโดยไม่รู้ตัวเธอพยายามเก็บซ่อนความสั่นไหวเอาไว้แต่เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบจะดังก้องออกมานี่มันเป็นไปได้ยังไงเด็กคนนี้กำลังพูดถึงเราอยู่หรือเปล่า ความคุ้นเคยทุกอย่างตั้งแต่รอยแผลท่าทางน้ำเสียงไปจนถึงคำพูดถึงพี่สาวยิ่งทำให้เธอเริ่มเชื่อว่าความบังเอิญครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาหากแต่เป็นสัญญาณจากโชคชะตาที่กำลังนำพาเธอกลับไปสู่ความจริงที่หายไปนาน แต่หัวใจอีกมุมหนึ่งก็ยังเต็มไปด้วยความกลัวมินตราไม่กล้าเชื่อจนกว่าจะได้พิสูจน์แต่ลึกๆแล้วเธอรู้ว่าความจริงกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆและเธอไม่อาจหนีมันได้อีกต่อไป คืนนั้นมินตรายังนั่งคุยกับนนท์ต่ออีกนานเธอสังเกตสิ่งเล็กๆน้อยๆทุกอย่างที่อาจเป็นเบาะแสเชื่อมโยงกับอดีตจนกระทั่งสายตาของเธอเหลือบไปเห็นสร้อยคอเส้นเล็กๆที่ห้อยอยู่ใต้เสื้อเก่าๆของเด็กชายมันเป็นสร้อยที่ทำจากเชือกเก่าแต่ห้อยด้วยจี้โลหะเล็กๆรูปดาว มินตรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนจี้รูปดาวนั้นไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่สำหรับเธอเพราะมันคือจี้ที่แม่ของเธอเคยให้กับน้องชายตั้งแต่ยังเล็กๆแม่เคยบอกว่าดาวนี้จะปกป้องลูกไม่ให้หลงทางแต่แล้ววันหนึ่งน้องชายก็หายไปพร้อมกับจี้เส้นนี้และไม่มีใครได้เห็นมันอีกเลยจนถึงคืนนี้ สร้อยนี่หนูได้มาจากไหนเหรอมินตราถามพลางพยายามเก็บเสียงไม่ให้สั่นเด็กชายยกมือจับมันเบาๆก่อนตอบผมมีติดตัวมาตั้งแต่เล็กแล้วครับไม่รู้ว่ามาจากไหนแค่รู้ว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ผมไม่เคยยอมทิ้ง คำตอบนั้นยิ่งตอกย้ำความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ความบังเอิญทั้งหมดเริ่มเชื่อมโยงเข้าหากันทั้งชื่อรอยแผลความถนัดมือซ้ายเรื่องราวของพี่สาวในวัยเด็กและตอนนี้คือสร้อยที่หายไปจากบ้านเมื่อหลายปีก่อน มินตรารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่พายุแห่งความจริงที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไปนี่ต้องเป็นนนท์จริงๆใช่ไหมน้องชายของเรา ในขณะเดียวกันความกลัวก็แทรกซึมเข้ามาเธอกังวลว่าหากนี่คือความจริงทำไมนนท์ถึงมาอยู่บนถนนเขาหายไปจากครอบครัวได้อย่างไรใครคือคนที่ทอดทิ้งเขาและทำไมไม่มีใครตามหาเขาเจอเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมา มินตราตัดสินใจว่าเธอจะไม่ปล่อยให้ความสงสัยกัดกินหัวใจอีกต่อไปเธอต้องหาทางพิสูจน์เธอต้องการความจริงที่ชัดเจนแม้ว่ามันอาจทำให้หัวใจเธอแตกสลายก็ตาม คืนนั้นมินตรากลับบ้านไปพร้อมกับความคิดมากมายเธอนอนไม่หลับภาพใบหน้าของเด็กชายรอยยิ้มที่คุ้นเคยและสร้อยรูปดาวยังคงวงเวียนอยู่ในใจไม่หยุดเธอรู้แล้วว่าถึงเวลาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อไขความลับนี้ให้กระจ่าง มินตราตื่นขึ้นมาพร้อมกับความกังวลที่กัดกินหัวใจเธอมองตัวเองในกระจกและถามตัวเองว่าถ้าเด็กคนนั้นคือน้องชายจริงๆเราจะทำยังไงเราจะบอกครอบครัวอย่างไรพวกเขาจะรับได้ไหม ความกลัวเริ่มเข้ามาแทนที่ความหวังเธอกลัวว่าครอบครัวจะเจ็บปวดเกินกว่าจะรับไหวกลัวว่าความจริงจะเปิดแผลเดิมที่พยายามปิดตายมานานหลายปีและกลัวที่สุดว่าเด็กชายคนนั้นอาจไม่ใช่น้องชายจริงๆของเธอหากเป็นแค่เรื่องบังเอิญเธอจะผิดหวังอย่างที่สุดแต่หัวใจของเธอก็ยังตะโกนว่ามันใช่มันต้องใช่ความย้อนแย้งนี้ทำให้เธอแทบไม่เป็นอันทำอะไรทั้งวันเธอนั่งคิดถึงรอยยิ้มในวัยเด็กของน้องชายและเปรียบเทียบกับรอยยิ้มของเด็กขอทานที่เธอเจอเมื่อคืนทุกครั้งที่นึกถึงเธอกลับรู้สึกเหมือนกำลังพูดคุยกับน้องชายที่หายไปจริงๆเธอกลับไปเจอเด็กชายอีกครั้งในวันรุ่งขึ้นคราวนี้เธอพยายามถามรายละเอียดมากขึ้นเกี่ยวกับความทรงจำในวัยเด็กๆชายเล่าว่าเขาจำได้เพียงเล็กน้อยเคยมีบ้านเล็กๆที่มีต้นมะม่วงอยู่ข้างรั้วมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งที่คอยกล่อมเขานอนด้วยเพลงกล่อมเด็กแบบไทยๆและเคยมีพี่สาวที่ชอบสอนการบ้านให้ รายละเอียดเหล่านี้ยิ่งทำให้มินตราแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่เพราะมันตรงกับบ้านเก่าของเธอทุกอย่างต้นมะม่วงเพลงกล่อมเด็กที่แม่ชอบร้องและการที่เธอเคยสอนการบ้านน้องชายเอง แต่ความกลัวก็ยังคงอยู่เธอเริ่มปฏิเสธความรู้สึกตัวเองพยายามบอกกับหัวใจว่าอย่าเพิ่งรีบเชื่ออย่าเพิ่งรีบหวังเพราะเธอกลัวว่าหากผิดพลาดความผิดหวังครั้งนี้อาจทำให้เธอเจ็บปวดยิ่งกว่าครั้งไหนๆในชีวิต มินตราอยู่ในวังวนของความกลัวและการปฏิเสธเธอไม่รู้ว่าจะเลือกเชื่อหัวใจหรือสมองดีแต่เธอก็รู้ว่าความจริงนั้นหลบซ่อนอยู่อีกไม่ไกลและเธอจะต้องเผชิญหน้ากับมันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บรรยากาศในเช้าวันนั้นเงียบสงัดกว่าทุกครั้งมินตรานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าๆในสวนหลังบ้านพลางกอดเขาและมองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างทีละน้อยความคิดในใจวงเวียนไม่หยุดตั้งแต่เธอเจอนนท์ครั้งแรกภาพรอยยิ้มภาพสร้อยจี้รูปดาวและคำพูดที่บอกว่าครั้งหนึ่งเขาเคยมีพี่สาวยังคงสะกดใจเธอเหมือนเงาที่ไม่มีวันหายไป หัวใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามถ้าเขาคือน้องชายจริงๆทำไมเขาถึงต้องมาอยู่บนถนนถ้าเขาไม่ใช่เราจะรับความผิดหวังได้ไหมความกังวลและความหวังต่อสู้กันในใจอย่างรุนแรง หลังจากครุ่นคิดทั้งคืนมินตราตัดสินใจแน่วแน่ว่าเธอไม่อาจปล่อยให้ทุกอย่างคาใจอีกต่อไปต้องหาความจริงที่ชัดเจนและมีเพียงทางเดียวเท่านั้นการตรวจ ดี เอ็น เอ เธอจึงนัดพานนท์ไปที่โรงพยาบาลแม้เขาจะมีท่าทางกังวลแต่ก็ยอมทำตามเพราะเห็นความตั้งใจจริงในสายตาของเธอ พี่จะทำอะไรกับผมเหรอครับนนท์ถามด้วยเสียงสั่นๆตอนที่นั่งรอในห้องตรวจ มินตราจับมือเขาไว้แน่นไม่ต้องกลัวนะพี่แค่อยากรู้ความจริงว่าเราอาจจะเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆดวงตากลมโตของเด็กชายเบิกกว้างผมมีสิทธิ์ที่จะมีครอบครัวจริงๆใช่ไหมครับ คำถามนั้นทำให้หัวใจของมินตราแทบแตกสลายเธอก้มลงกอดเขาแล้วพูดเบาๆใช่ลูกไม่ว่าผลจะออกมายังไงหนูก็จะไม่อยู่คนเดียวอีกแล้วเพราะพี่อยู่ตรงนี้ การเก็บตัวอย่างเลือดและน้ำลายเสร็จสิ้นลงในเวลาไม่นานแต่มันกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของมินตราเธอนั่งมองนนท์ที่ยังคงจับสร้อยรูปดาวไว้แน่นเหมือนมันคือสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวความมั่นคงของเขาได้ ตลอดเวลาที่รอผลเธอพานนท์กลับมาอยู่ด้วยกันเธอหาข้าวหาน้ำให้พาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ และพยายามเติมเต็มสิ่งที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อน เด็กชายที่เคยมีแววตาเศร้าหมองเริ่มมีรอยยิ้มที่สดใสขึ้นเล็กน้อยเมื่อได้สัมผัสความอบอุ่นแบบครอบครัวแม้เพียงชั่วคราว คืนหนึ่งขณะที่ทั้งสองนั่งกินข้าวด้วยกันนนท์พูดเบาๆว่าพี่ครับถ้าผลออกมาว่าเราไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันจริงๆพี่ยังจะยอมรับผมไหม มินตราวางช้อนลงหันไปสบตาเขาด้วยความแน่วแน่พี่รับหนูตั้งแต่วันแรกที่เจอแล้วต่อให้เราไม่มีสายเลือดเดียวกันแต่หัวใจพี่เลือกหนูแล้ว คำพูดนั้นทำให้นนท์เงียบไปก่อนที่น้ำตาใสๆจะไหลออกมาเขาก้มหน้ากับจานข้าวเหมือนกลัวจะมีใครเห็นความอ่อนแอแต่ความจริงแล้วมันคือการร้องไห้แห่งความหวัง ในขณะที่โลกภายนอกหมุนไปอย่างปกติโลกของมินตราและนนท์กลับเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนทุกวันคือการรอคอยและทุกนาทีก็คือการเผชิญหน้ากับความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยและไม่ว่ามันจะโหดร้ายเพียงใดพวกเขาก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป วันนั้นเป็นวันที่มินตราไม่เคยลืมไปตลอดชีวิตห้องตรวจสีขาวสะอาดเย็นเยียบเหมือนจะย้ำเตือนว่าความจริงกำลังรออยู่ตรงหน้าเธอนั่งข้างๆนนมือหนึ่งจับมือเล็กๆนั้นไว้แน่นแม้พยายามแสดงความเข้มแข็งแต่ภายในหัวใจกลับสั่นไหวรุนแรงจนแทบหายใจไม่ออก เสียงเปิดประตูดังขึ้นแพทย์เดินเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสารในมือเขานั่งลงตรงข้ามทั้งสองและถอนหายใจเบาๆก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมาแล้วนะครับ เพียงเท่านั้นมินตรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเธอกำมือของนนท์แน่นกว่าเดิมหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ผลยืนยันว่าเด็กชายนนท์เป็นน้องชายแท้ๆของคุณมินตรา น้ำตาของเธอพรั่งพรูออกมาโดยไม่อาจห้ามได้เสียงสะอื้นดังขึ้นพร้อมกับความรู้สึกที่ระเบิดออกมาราวกับภูเขาไฟที่กดทับมานานเกินไป เธอหันไปกอดน้องชายตัวน้อยแน่นจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะท้านของเขา พี่จริงๆผมมีพี่สาวเหรอครับนนท์ถามเสียงสั่นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความไม่อยากเชื่อ มินตรากล่าวทั้งน้ำตาใช่จ้ะนนท์หนูคือครอบครัวของพี่มาตลอดพี่ตามหาหนูมาตลอดชีวิต ภาพนั้นเต็มไปด้วยความปวดร้าวปนกับความโล่งใจความจริงที่รอคอยมานานถูกเปิดเผยแต่ความเจ็บปวดก็ยังคงตามมาทำไมน้องชายแท้ๆถึงต้องตกอยู่ในสภาพนี้ทำไมครอบครัวถึงพลาดการปกป้องเขาไปได้ ระหว่างทางกลับบ้านมินตราแทบไม่พูดอะไรเธอกุมมือน้องชายไว้แน่นความรู้สึกผิดและความสับสนกัดกินหัวใจเธอโทษตัวเองที่ไม่สามารถปกป้องเขาตั้งแต่วันนั้นวันที่น้องชายหายไปต่อหน้าต่อตา คืนนั้นมินตรากับนนท์นั่งคุยกันยาวนานใต้แสงไฟสลัวเด็กชายเล่าเรื่องราวในอดีตวันที่ถูกพรากจากบ้านเพราะเหตุการณ์ชุลมุนรถโดยสารที่พาเขาหลงทางความใจดำของคนแปลกหน้าที่ทอดทิ้งเขาไว้ข้างถนนและชีวิตเร่ร่อนที่ตามมาทุกคำบอกเล่าคือแผลลึกในใจของเด็กชายแต่ก็เป็นความจริงที่มินตราต้องฟังเพื่อเข้าใจน้องชายอย่างแท้จริง ผมคิดว่าผมจะไม่มีใครแล้วครับผมเคยร้องไห้กลางคืนขอให้มีใครสักคนมาหาผมแต่ก็ไม่มีเลยจนวันนั้นที่พี่เอาข้าวมาให้ผมไม่เคยคิดว่าจะมีคนจำผมได้ มินตราน้ำตาไหลพรากเธอกอดเขาแน่นเหมือนจะชดเชยเวลาที่เสียไปพี่ขอโทษนะนนท์พี่ขอโทษที่ปล่อยให้หนูต้องเจ็บปวดขนาดนี้ต่อจากนี้ไปพี่สัญญาจะไม่ทิ้งหนูอีกแล้ว แม้ความจริงถูกเปิดเผยแต่มันก็ไม่ใช่เพียงความสุขหากแต่เต็มไปด้วยบาดแผลและคำถามที่ยังไร้คำตอบการกลับมาของน้องชายคือปาฏิหาริย์แต่ก็เป็นการเปิดประตูสู่ความเจ็บปวดที่ยังต้องเผชิญในอนาคต เสียงหัวใจของหญิงสาวยังคงเต้นแรงเมื่อเธอรู้ความจริงว่าเด็กขอทานที่เธอเคยช่วยเหลือแท้จริงแล้วคือน้องชายที่หายไปความรู้สึกที่ผสมกันระหว่างความดีใจความสับสนและความเจ็บปวดจากอดีตถาโถมเข้ามาพร้อมกันมันเหมือนกับเธอกำลังถูกบังคับให้กลับไปเผชิญหน้ากับความทรงจำที่เธอพยายามหลบหนีมาตลอดหลายปี บ้านที่แตกสลายการจากลาโดยไม่ทันร่ำลาและความทรงจำอันเจ็บปวดที่เธอคิดว่าจะไม่มีวันได้แก้ไขวันนี้มันกลับมาหลอกหลอนเธออีกครั้งเธอถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าทำไมชะตาชีวิตถึงเล่นตลกแบบนี้ทำไมต้องปล่อยให้น้องชายตัวเล็กต้องมาเผชิญชีวิตที่โหดร้ายเช่นนี้ หญิงสาวตัดสินใจเดินเข้าไปหาเด็กชายที่ยืนตัวสั่นอยู่ตรงมุมถนนเธอเรียกชื่อที่เธอเคยเรียกในวัยเด็กชื่อที่เธอไม่คิดว่าจะได้พูดอีกนนใช่หนูหรือเปล่าเด็กชายค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตาของเขามีน้ำตาคลอเบ้าเขาพยักหน้าเบาๆราวกับไม่มั่นใจว่านี่คือความจริงหรือความฝัน ความเงียบครอบงำชั่วขณะทั้งคู่มองหน้ากันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยคำถามมากมายคำถามที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาหายไปได้อย่างไรเกิดอะไรขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาหญิงสาวรู้ดีว่าหากเธออยากก้าวต่อไปเธอต้องเผชิญหน้ากับอดีตต้องหาคำตอบที่เก็บกดในใจมาตลอด เธอพาน้องชายกลับบ้านของตัวเองระหว่างทางหัวใจเธอสั่นไหวความทรงจำเก่าๆพลันหวนกลับมาวันที่ครอบครัวแตกแยกวันที่เธอต้องถูกพรากออกจากน้องชายเพราะความยากจนและปัญหาภายในบ้านความเจ็บปวดเหล่านั้นชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน คืนนั้นทั้งคู่ได้นั่งคุยกันตรงโต๊ะเล็กๆน้องชายเล่าเรื่องชีวิตบนท้องถนนการต้องดิ้นรนเอาตัวรอดด้วยตัวเองการหิวโหยจนแทบสิ้นแรงและการเฝ้ารอวันที่จะได้เจอครอบครัวอีกครั้งน้ำเสียงของเขาสั่นเครือหญิงสาวน้ำตาไหลไม่หยุดเธอรู้สึกผิดที่ไม่สามารถอยู่เคียงข้างเขาได้ในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดแต่แทนที่จะจมอยู่กับความผิดพลาดเธอตัดสินใจว่านี่คือเวลาที่ต้องก้าวข้ามเธอต้องยอมรับอดีตต้องเผชิญหน้ากับความจริงเพื่อสร้างอนาคตใหม่ให้กับน้องชายคำถามก้องอยู่ในหัวเธอฉันจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาได้อย่างไรฉันจะทำให้ความเจ็บปวดกลายเป็นพลังได้หรือไม่นี่ไม่ใช่แค่การพบเจออีกครั้งแต่มันคือการเผชิญหน้ากับอดีตอย่างแท้จริงและการตัดสินใจว่าจะสร้างอนาคตแบบไหนต่อไปวันใหม่เริ่มต้นพร้อมกับภารกิจใหม่ในใจของหญิงสาวเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถลบอดีตได้แต่เธอสามารถเยียวยาและสร้างอนาคตใหม่ได้เธอพาน้องชายไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายและจัดการเรื่องอาหารการกินให้ครบถ้วนเด็กชายที่เคยผอมซูบและอ่อนแรงเริ่มมีรอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าแต่การเยียวยาไม่ใช่เพียงร่างกายมันคือการเยียวยาหัวใจที่แตกสลายด้วยหญิงสาวใช้เวลาทุกวันพูดคุยเล่าเรื่องอดีตที่เคยมีความสุขและรับฟังความเจ็บปวดของน้องชายเธอให้กำลังใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราจะไม่ทิ้งกันอีกแล้วนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่จะอยู่ตรงนี้เสมอคำนั้นกลายเป็นแสงสว่างในใจเด็กชายเขาเริ่มเชื่อว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปการได้กลับมาอยู่ในอ้อมกอดพี่สาวคือสิ่งที่เขารอคอยมาตลอดหลายปีหญิงสาวเองก็ได้รับการเยียวยาไปพร้อมกันเธอเรียนรู้ว่าความผิดพลาดในอดีตไม่ใช่เครื่องพันธนาการหากแต่คือบทเรียนที่ผลักดันให้เธอเข้มแข็งขึ้นเธอรู้สึกถึงพลังใหม่ที่เกิดขึ้นในใจนั่นคือพลังแห่งความรักที่แท้จริงทุกครั้งที่เธอมองหน้าน้องชายเธอเห็นทั้งความเจ็บปวดและความหวังปะปนกันนั่นย้ำเตือนให้เธอรู้ว่าไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าการมีครอบครัวและไม่มีสิ่งใดจะปลดล็อกบาดแผลได้ดีไปกว่าการให้อภัยในช่วงเวลานั้นเองหญิงสาวตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดให้เพื่อนสนิทและครอบครัวใหม่ของเธอฟังเพื่อขอความช่วยเหลือในการสร้างอนาคตให้น้องชายเธอไม่อายที่จะเปิดเผยบาดแผลเพราะเธอรู้ว่าการยอมรับคือก้าวแรกของการเยียวยาการเยียวยาไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันเริ่มต้นได้จากก้าวเล็กๆจากการกอดจากการพูดคุยจากการยอมรับว่าเราเจ็บปวดแต่เราจะไม่ยอมแพ้และนั่นทำให้เธอมั่นใจว่าเธอและน้องชายกำลังก้าวสู่เส้นทางใหม่เส้นทางแห่งการเยียวยาร่วมกันเมื่ออดีตถูกเผชิญหน้าและบาดแผลเริ่มได้รับการเยียวยาก็ถึงเวลาที่จะสร้างอนาคตใหม่หญิงสาวและน้องชายตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตร่วมกันอีกครั้งพวกเขาย้ายออกจากความมืดมนและเลือกที่จะสร้างบ้านที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นหญิงสาวหางานที่มั่นคงขณะที่น้องชายกลับไปเรียนหนังสือเธอสอนเขาให้เชื่อมั่นในตัวเองให้เชื่อว่าความทุกข์ที่ผ่านมาไม่ใช่ตราบาปแต่คือบทเรียนที่ทำให้เขาเข้มแข็งกว่าใครหลายครั้งที่น้องชายยังฝันร้ายเกี่ยวกับอดีตหญิงสาวจะอยู่ข้างๆเขาเสมอเธอกอดเขาและพูดคำเดิมๆว่าไม่ต้องกลัวแล้วเราเริ่มต้นใหม่แล้วคำพูดนั้นค่อยๆลบความเจ็บปวดในใจเด็กชายทีละน้อย จนวันหนึ่งเด็กชายยิ้มออกมาอย่างมั่นใจเขาบอกพี่สาวว่าหนูไม่กลัวแล้ว เพราะพี่อยู่ตรงนี้ หญิงสาวน้ำตาคลอเบ้าแต่ครั้งนี้ ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจหากแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข การพบกันอีกครั้ง หลังจากการพลัดพรากอันยาวนานไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาแต่ยังสอนให้เราทุกคนรู้ว่า ความรักและความผูกพันมีพลังยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่ง ผู้ฟังที่รักเรื่องราวนี้อาจสะเทือนใจแต่ก็เต็มไปด้วยพลังแห่งความหวัง และความรักหากคุณเชื่อว่าความรักสามารถเปลี่ยนชีวิตได้เหมือนกับหญิงสาวและน้องชายคู่นี้ฝากกดติดตาม subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจในครั้งต่อไป และอย่าลืมแบ่งปันวิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณรักเพราะบางที เรื่องราวเล็กๆ อาจเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในวันที่เขากำลังอ่อนล้า